ยกกับที่อื่นแล้วตัดออกทั้งรวมหมดแล้วเนี่ย
น้องอ้วนยังคงพาเดินชมสวนต่อไปนะคะ ชมสวนด้วยปักเบ็ดด้วยนะคะ
อุ้ย
ให้ใส่รองเท้าบูทไม่ใส่นะคะ น้องอ้วนชอบใส่รองเท้าช้างดาวนะคะ
จะรอกัน
น้องอ้วนไม่เหนื่อยเลยนะคะ เก่งมากๆ สนุกมากๆเลย สนุกไหมคะน้องอ้วน
ค่ะ
อ๋อ สนุกค่ะ
ไปให้น้องที
เอาให้น้องถือเร็วป้าเอาให้น้องถือเร็ว
น้องถือตรงนี้จ้ะลูก เออ ถือเลยลูกอ่ะถือเลยเนาะ
โอเค เดินไปเลยค่ะ น้องอ้วนได้ปลาแล้วนะคะวันนี้ เป็นปลา
น้องจับปลา
อะไรคะ ปลาอะไรลูก
น้องจับปลาเลย
น้องจับปลาเลย ปลาอะไรคะ
ปลาดุด
อ๋อ ปลาดุก ปลาดุกด้วยนะคะ ตัวใหญ่ไหมคะ
ตัวใหญ่
อ๋อ ตัวใหญ่ค่ะ
มีบ้านใครอ่ะ
บ้านใครไม่รู้
บ้านใครอ่ะ
ไม่ทราบ ไม่รู้ ไม่รู้จัก
บ้านใครอ่ะ
ไม่รู้จัก
บ้านใครอ่ะ
มามีไม่รู้จักค่ะ
มีบ้านใครอ่ะ
บ้านอลูมิไลท์
มาเออมียายเหรอ
จ้า เดินเลยค่ะ อุ้ยเก่งจังเลย น้องอ้วน น้องอ้วน น้องอ้วนจะเอาปลาไปทำอะไรลูก
โอ้
น้องอ้วนจะเอาปลาไปทำอะไรลูก
หนูน้องเดินทางนู้นลูก
อาปา
เอาปลาไปทำไมคะ
อาปาเอาปลากระโดด
เอาไปทำอะไรอะ
เอาปลากระโดดน้ำใน
เอาปลากระโดดนั่นไง เอาไปทำอะไรกินน่ะ
จุด
เอาไปทำอะไรกินน่ะ
จุด
เอาปลาไปทำอะไรกินคะ
กระโดดเลย
กระโดดเลย อุ้ยได้กี่ตัวน้องได้ปลากี่ตัว
ยังไม่ปลากี่ตัว
กี่ตัวคะ
น้องทางนี้ลูกทางนี้
กี่ตัวคะลูก
กระโดด
กระโดด ได้กี่ตัวปลา
ในเดือนนี้
นับดู
1 2 3 4 9 10
โอ้ยได้เยอะมากเลยนะคะ น้องอ้วนนะคะ เด็กหญิงกชกรสุขมาก
เนี่ย
อายุ2 ขวบ 6 เดือนนะคะ
เพื่อนมีปลาด้วย
มีปลาด้วย โอ้ยเก่งค่ะ
ด้วยอ่ะ
ไม่เหนื่อยเลยนะคะ
กระโดด
โอ้โห ทั้งวิ่ง ทั้งเดิน ทั้งวิ่งนะคะ ไปแล้วอ้วนไปแล้ว
ปลาเป็นเหรอ นี่
ไหนอ่ะ
อะไรคะ
เนี่ยปะ
ปลาอะไรคะ
แต่จะได้ออกเลย
โอเค โอเค
จะออกเลย
ปลาเลือดออกด้วยสงสารไหม
สาม
อ๋อสงสารปลาด้วย
สาม เลย
อ๋อ
นั่นนะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนี่
เนี่ยกินข้าวเสร็จก็กลับแล้วเดี๋ยว
มีเด็กถือ มีเด็กถือถุงปลาเรียบร้อย นั่นนะ
ไปเดี๋ยวทำลาบสักสองตัว
ทำจ้ะ
เอ้ยเยี่ยม